สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ต๊ะ isuzu ทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมมารีวิวรถเช่นเคยนะครับ กับคันนี้เลย คันข้างหลังผมครับเป็น isuzu 4 ประตู ไฮแลนเดอร์ 1.9Z สีขาวมุกกับ ชุดแต่ง แม็กฝากระโปรงนะครับ แบบจัดเต็ม เดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวครอบ isuzu นะครับ เป็นไทเทนะครับเผื่อ เพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ในช่องผมอยากจะซื้อมาใส่รถของ ทุกท่านก็ ลอง ดูตัวอย่างไปก่อนนะครับ ว่าใส่แล้วเป็นแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับมอนซ่าช็อปนะครับ เป็นไงครับ สวยๆกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูทรงรถก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไล่สเต็ปแม็กกับยางให้ ทรงคันนี้นะครับ จะ ย้ายแหนบจัดทรงนะครับ โหลดด้านหน้า 2 นิ้วนะครับ ด้านหลัง 4 นิ้ว แล้วก็ย้ายแหนบพร้อมเชื่อม ยึด เพื่อความทนทานนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ แม็กตัวนี้จะเป็นเลนโซ่แท้สีดำนะครับเผื่อ เพื่อนๆในช่องผมใช้รถสีขาวมุกอยากจะลองใส่แม็กรุ่นนี้ดูนะครับ ก็ ชมรถคันนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับเผื่อจะมีประโยชน์ กับ เพื่อนๆนะครับ สเต็ปนะครับ แม็กนะครับ เลนโซ่แท้ D1 Racing นะครับ ก้านโค้งนะครับ สีดำเงานะครับ ยางนะครับ เป็นยี่ห้อนิโตะ 420 นะครับ ซีรีส์ 255/55 R18 โหลด 2 นิ้วนะครับ ชุดน็อตจะเป็นน็อตเดิมครับ ฝานะครับ แอดเลสนะครับ อลูมิเนียมนะครับ สวยงาม ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ก็ลองดูนะครับ เป็นอลูมิเนียมก็จะดู ดีกว่าที่เป็นพลาสติกนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านหลังนะครับ แม็กกระยางขนาดเท่ากับล้อหน้านะครับ แต่ผมย้ายแหนบ เอ้ยพูดผิด ผมย้ายแหนบนะครับ ลงมา 4 นิ้ว นะครับ เดี๋ยวชมช่วงล่างนะครับ นี่นะครับ เขาจะมีการเชื่อมที่เพลานะครับ เพื่อให้ทนทานขึ้นนะครับ ในกรณีที่เราย้ายแหนบมาแล้วนะครับ หล่อสุดๆนะครับคันนี้ โอเคครับ อย่างที่บอกนะครับ คือ ช่องผม จะเน้นในส่วนของ รีวิวการแต่งรถเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นไงบ้างครับ ถูกใจไหมครับ ก็อย่างที่บอกครับ คือเข้ามารับชมช่องผมนะครับ ช่องต๊ะ isuzu นะครับ ก็จะได้แนวการแต่งรถหรือตัวอย่างอะไรแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอจบ การรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ